สวัสดีค่ะ ครูแน็กฐิตาพรทัศน์ค่ะ วันนี้ครูแน็กทำอะไรคะ วันนี้ครูแน็กมาในหัวข้อการวาดภาพประกอบแบบวิทยาศาสตร์ หรือว่าถ้าเราจะ search ก็คือ Scientific Illustration นะคะ อันนี้เป็นส่วนผสมของ นักวิทยาศาสตร์นะคะ ความมีเหตุผลแบบนักวิทย์ และจินตนาการการช่างสังเกตของชาวศิลปะของเรานะคะ สองสิ่งนี้ดูไม่เข้ากันเลย แต่ทำยังไงให้ เขาไปด้วยกันได้ และมีประโยชน์อย่างไร เดี๋ยวเราจะไปติดตามชมกันนะคะ วัสดุอุปกรณ์ในวันนี้ก็จะมีหนึ่งเป็นสมุดสเก็ต กระดาษจะหนาหน่อยนะคะ เอากระดาษหนาๆหน่อย อันนี้คุณใช้ไปเยอะละ อ่ะสอง ดินสอนะคะ ดินสอ จะเป็นดินสอสีหรือดินสอธรรมดาแบบนี้ก็ได้นะคะ เมื่อวาดเสร็จแล้วก็จะเป็น ปากกาดำนะคะ ปากกาอันนี้ตัดเส้นแล้วก็ถ้าใช้ยี่ห้อดีๆหน่อยน้ำสีน้ำไปโดนเนี่ยเขาก็จะไม่เลอะเนาะใช้ใช้ได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นสีน้ำโอ้โหสีน้ำคุณแน็กเน่ามากเลยนะคะ สีน้ำแล้วก็พู่กัน และพระเอกของเราสำคัญลืมไม่ได้นะคะ ก็คือ สิ่งมีชีวิตหรือ <laughs> พืชพันธุ์ธัญญาหารของเรานะคะ จะเอาสิ่งที่มีอยู่จริง เพราะว่ามันจะทำให้เราสังเกตได้รอบด้านอ่ะประโยชน์ของเขาอยู่ตรงไหนคะเวลาเราเห็นด้านใดด้านหนึ่งที่รูปถ่ายเก็บได้ แต่ตรงนั้นอาจจะไม่ใช่จุดเด่นนะคะ รูปถ่ายไม่สามารถเก็บได้รอบด้านในภาพเดียว แต่การวาดภาพสามารถสะท้อนจุดเด่น แล้วก็ความเป็นจริงได้ภายในรูปเดียว วัตถุประสงค์ของการวาดภาพเชิงวิทยาศาสตร์ในวันนี้นะคะ หนึ่ง นักเรียนจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับทัศนธาตุและก็การจัดองค์ประกอบสิ่งนะคะ สอง นักเรียนจะรู้ความหมายนะคะ แล้วก็วิธีการวาดภาพทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะ สาม นักเรียนสามารถปฏิบัติกิจกรรม วาดภาพวิทยาศาสตร์ ทั้งรูปแบบการสเก็ต การ drawing นะคะ หรือการระบายสีได้ สี่ นะคะ นักเรียนจะเกิดเจตคติที่ดีทางด้านศิลปะ คนที่ชอบอยู่แล้วอาจจะโอ้ชอบมากขึ้นไปอีก ส่วนคนที่ไม่ค่อยเก่ง ไม่ค่อยถนัดวิชาศิลปะเลย อาจจะรู้ว่า โอ้โห ความจริงแล้วศิลปะมันอยู่ในชีวิตเรามีประโยชน์มากกว่าที่เราคิดนะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวครูแน็กจะพาไปดูวิธีการวาดภาพตามมาเลย ก่อนอื่นนะคะ หาต้นแบบนะคะ ครูแน็กเลือกเป็นแบบพฤกษศาสตร์นะคะ ก็เป็นผลฟักทองนะคะ เสร็จแล้วเราก็ร่างภาพด้วยดินสอนะคะ ดูรูปร่างรูปทรงที่เราใช้นะคะ ตรงนี้คือขั้นตอนที่เราเอาทัศนธาตุมาใช้เลยนะคะ การตัดเส้น พอร่างภาพจนคิดว่าโอโอเคแล้ว ตัดเส้นด้วยปากกาดำค่ะ ถ้าเราใช้ปากกาดำดีๆ เวลาน้ำไปโดนนะคะ มันจะไม่เลอะนะ ถ้าใช้ปากกาดำที่ราคาถูกหน่อยนะคะ ก็สวยเหมือนกันแต่อาจจะเลอะนิดนึงเวลาน้ำไปโดนนะคะ เสร็จแล้วเราเพ่งมองภาพทั้งของจริง แล้วก็ที่เราถ่ายซูมๆดูนะคะ ว่าสีที่เราใช้มีสีอะไรบ้าง โห เห็นไหมคะ สีมาแล้ว อันนี้เป็นสีใกล้เคียงกับสีขัดแย้งค่ะเนี่ย เหลืองส้มเขียวเนี่ย สีใกล้เคียงนะคะ อ่ะฟักทองเป็นสีใกล้เคียงกันลงสีที่อ่อนสุดก่อนนะคะ สีน้ำเนาะ ต้องลงสีอ่อนมาเข้มนะคะ ในเหลืองส้มแดงอะไรอ่อนสุด เหลืองดี แล้วก็เอาสีเขียวกับสีฟ้านะคะ มาเก็บตรงใกล้ๆเปลือกนะคะ เสร็จแล้วก็มาเก็บ texture เก็บพื้นผิวจุดๆด่างๆ ภาพวาดทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมีจุดเด่นเลยก็คือต้องบรรยายได้ ต้องบอกได้ว่าสิ่งนั้นๆมีพื้นผิวอย่างไร มีเปลือกหนา มีเปลือกแข็ง มีเปลือกด้าน มีพื้นผิวนิ่ม เราต้องเก็บความจริงให้หมดนะคะ ความงามของภาพวาดวิทยาศาสตร์คือความจริงนั่นเองนะคะ ใส่รายละเอียดไป เขียนบรรยายเพิ่มเติมการจัดเรียงของเมล็ดนู่นนี่นั่นนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนไปลองฝึกตามดูนะ ไม่เข้าใจอะไร inbox หาครูแน็กเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ